สวัสดีจ้า พี่น้องปองไปสุผู้สุคน มื้อนี้แม่สุพามาล้างบ่ออีกแล้วเด้อค่ะเด้อ ล้างบ่อน้ำขัด โต แม่ปลาดุกโตใดที่เพิ่น มีไข่เด้อจ้ะเด้อ แบบนี้ สุจะคัดไว้ ค่ะ คัดแม่ไข่ไข่เพิ่นออก คัดไว้ถ้าบ่ม เอาไว้ถ้า เฮ็ด อยู่เฮ็ดกินน้ำเด้อค่ะเด้อนี่เด้อ คัดตัวไข่ไข่ออกขายค่ะ นี่แม่สุจะคัด ตัวไข่ไข่เพิ่นเด้อค่ะเด้อ คัดตัวไข่ไข่เพิ่นออก ชำแหละขายค่ะ เออ ไปค่ะนี่แหละค่ะมือใหม่ มือใหม่หัดเลี้ยง พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อพี่น้อง โอ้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 แล่นแล้วแล่นแล้วแล่นแล้วพี่น้องจ้า โอ้ย เป็นกัน ใส่ละไข่อ่ะตัวไข่ไข่เป่งๆอยู่ใส่ละพี่น้อง มาเด้อมาจับปลาซอยแม่สุ อันแนวใดล่ะเนี่ย คือจังขอนอยู่ข้างใต้แท้ จับถือว่าตัวใดไข่นี่ ฮะโอ้โอ้โอ้ หลายเลยเลยเลย โอ้พี่น้อง คัดตัวไข่ไข่ออกค่ะ คัด อืม โอ้ จับ จับยากอ๋อ ที่จับแล้วก็กระโดดออก น้องเอ้ย น้องเขาไปกินคนง่ายๆตัวนี้ เลย จ้า อืม จ้า ขัดปลาซอยกัน เอาแต่แม่ไข่ไข่ออก ตัวไข่ไข่ โอ้ยมัน ก็บ่แม่นว่ามันสิจับ ง่ายเนาะค่ะ ก็ย่านเพิ่นปักเอากระพ้อง <laughs> แม่นเสียนจับป่า แม่นเสียนจับป่าเด้อพี่น้องเอ้ย อืม เยี่ย นี่บ่ ตก ท้องป่องๆอยู่ซ้าย อือ อือ อืม ท้องป่องๆอยู่ไสแน่ ปอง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 อยู่ไส ค่ะเอาเบิ่งทางนี้พี่น้อง จับยาก <laughs> จับยากเนาะ เป็นจับยากแน่ จับยากเด้อพี่น้องเอ้ยพูดอะ อุ้ย มา ขัดมุมนี่ก่อนพี่น้อง โอ้ โอ้อยู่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  โอ้ ขัดยากหลาย เนี่ยเพิ่นกระดิ่นเนาะ จะจับเอาง่ายๆเว้ย โอ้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 อยู่ หัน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  เฮ้ย ก็สิได้พี่น้อง ก็สิได้แต่ละตัว อ่ะนี่อีกเบิ้ง เสล่ะ
ยายสวัสดีค่ะ
แม่ไข่ไข่อยู่ไหนคะ
สวัสดีจ้าคุณยาย
อืม
เลี้ยงหนูอีกทีดิ เขาที่เลี้ยงหยัง
จ้า อยู่ในบ่อปลาจ้า
เออ ผักเว้ยคนนี้
<laughs>
เดี๋ยวจะคิดเป็นเนาะล่ะ
อยู่ในบ่อปลาค่ะ
อันนี้ปล่อยปล่อยไอ้ไอ้ เทียนน้ำป้าติหนู
จ้าเปลี่ยนน้ำปลากะคัดโตไข่มันออกจ้า
โอ้ ลง ยูทูบ พร้อมตัวนี้
จ้า
เอาตัวไข่เสียใส่ห้างไม่บ่
บ่ตัวไข่เขากะคัดออกไว้เถอะ
เป็นแม่พันธุ์
จ้า
โอ้จักเดือนละป้านี่
โอ้ยหน่วย ตัวนี้มันกะได้หลายเดือนอยู่หนูก็จำบ่ได้คือกัน
จักเดือนเขาได้ขายล่ะ
จ้าคัน
จักเดือนเขาได้ขาย
ตามที่คันเพิ่นเร่งอาหารได้เพิ่นกะ
ใส่ใส่ใส่บักกะดันคุณเอง
มาดันเหรอคะ
เรียกกระดันคุณยาย
เบี้ยกระดานน้ำท่วมหมดแล้วค่ะ
มันมีต้นหนึ่งอยู่ในถุงไง
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเพิ่นมา หาเบี้ยบักกะดัน พี่น้องเพิ่นมาหาเบี้ยบักกะดันจ้ากระดันกระน้ำท่วมเบิดพี่น้อง บ่อปลานี่กับท่วมเด้อค่ะเด้อดีนะปลาไม่สูบ่ออกเด้อพี่น้องจ้า
เออเออเออหามลงน้ำมันเกิดน้องยายเนาะ นางเอกก็แล้วง่ายดอกป้า ว่าให้เขาอันเขาทำน่ะ นางเอกก็แล้วง่ายดอกกับป้านะ
ค่ะ น้อง เพิ่นผ่านมาจ้าเพิ่นมาหาเบี้ยบักกะดันแต่ว่าบ่มีจ้าน้ำท่วมเบิด อันนี้บ่อปลาน้ำก็ท่วมดิปลาไม่สูบ่ออกพี่น้องเอ้ย
ออกอยู่นั่นแหละ ไม่ไม่ออกก็ไม่รู้
เด้อพี่น้องจ้า ลูกค้าก็มากดดันพี่น้อง มายืนขอบบ่อสิเอาปลา ก็ ต้องคัดก่อนเด้อค่ะเด้อ เราก็ต้องคัด ตัวใดเพิ่นอันนี้เราก็ต้องคัดออก ไข่เราก็กินนี่เราขายนี่เด้อค่ะเด้อนี่เด้อ อาชีพเสริม ให้ครอบครัวไปเถอะละค่ะ จ้า โอ้ โอ้ล้างบ่อล้างบ่อพี่น้อง ถึงล้างบ่อถึงขัดป่าเออ ขัด ป่าขัดป่า อืม ทำ หมดแล้วพี่น้องจ้าคำแล้วค่ะ นี่แม่สุ เปิดบ่อคำค่ะ มืดแล้วมืดแล้ว จ้ะ อืม ไปปิ้งปิ้งก็อยากได้ไว้ ไว้หลายๆเนาะค่ะเนาะ มีโอกาสได้ล้างบ่อแล้วพี่น้องน้ำบก น้ำลงเบิดแล้วจ้า ได้ล้างบ่อปลาของแม่สุนี่ น้ำท่วมดีเพิ่นบ่ออกพี่น้อง น้ำท่วมดีบ่ออกพี่น้องจ้า อันค่ะแม่สุให้เบิ่งรอบๆบ่ คุณป่าแม่สุยัง ออกน้ำแน่บ่จักละพี่น้อง จังใดได้เนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติภัยธรรมชาติน้ำท่วมบ่ แม่สุ ค่ะก็เหลือบ่หลายดอกค่ะ เออตัวนี้ไข่พี่น้อง ตัวใดท้องป่องๆแม่สุก็จะเอา <laughs> ค่ะ จ้า นี่แม่สุสิเอาไปใส่อ่างอีก อ่างหนึ่งค่ะ จับได้ หลายแล้วค่ะ เป่งๆไข่ๆพี่น้องเบิ่งแน่จ้ะ นะ ยังเหลือหลายอยู่เด้อค่ะเด้อตัวไข่นี่ ตัวแม่ไข่ๆเพิ่นกันยังเหลือหลายตัวอยู่ค่ะยังเยอะค่ะเพราะว่าช่วงนี้เพิ่น จะมีไข่แล้วค่ะ คลิปนี้แม่สุก็ลาไปก่อนค่ะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้แม่สุน้ำเนี่ยเด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งไว้เด้อจ้าเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่เวลาแม่สุได้ลงคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเฮารับชมเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้แม่สุลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ